ตกใจได้ไหมตกใจ
กามินทำอะไร
ทรงอย่างแบดใช่ไหม
สักอยู่เหรอ
สักคอส่งมือส่งอย่างแบด
แล้วทำไมเห็นเรา พอแล้ว พอแล้วกามินทรงอย่างแบดพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วอันนี้แบดพอยังพอยัง
ยังเลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ยัง
พอแล้วแบดแล้วเนี่ย
ไม่ก็จะจะเอาแบดเกินอ่ะ
กามิน
อืมเปิด หมุนหมุน
กามิน พอแล้วไปให้แม่ดูก่อนไหม
จะแบดกันอ่ะ
กามินอ่ะ กามินเดี๋ยวแม่ตกใจแน่พ่อกับแม่ตก
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วแบดแล้วอันเนี้ย พอแล้วพอแล้ว